ครับสวัสดีครับ ผม เลิศยศแย้มพราย ในอำเภอบางสะพานวันนี้ ต้องขออนุญาต กล่าวต้อนรับ ท่านประธาน แล้วก็คณะกรรมการ ที่มา ตรวจประเมิน ในเรื่องของ กิจกรรม พัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของ กรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งเป็นการคัดสรรในระดับจังหวัดของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันนี้ทุกท่านนะครับ สำหรับ อำเภอบางสะพาน ในปีนี้ ทางอำเภอได้นำเสนอ ในระดับหมู่บ้านแล้วก็ในระดับตำบล ตามแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยทุกประการเช่นเดียวกับทุกปีที่ผ่านมานะครับ สำหรับ ในระดับหมู่บ้าน ในปีนี้เราได้เสนอบ้านวังน้ำเขียวหมู่ที่เจ็ดตำบลร่อนทอง เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจ พอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขนะครับดีเด่นในระดับอำเภอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าประกวดในระดับจังหวัดในปีนี้ ซึ่ง ในมิติของ ความมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนของวังน้ำเขียวแล้วต้องขออนุญาตเรียนว่า เนื่องจากสภาพพื้นที่ของตำบลร่อนทองรวมทั้งบ้านวังน้ำเขียวอยู่ตามแนวชายแดนไทยเมียนมา สภาพพื้นที่ต่างๆก็เอื้ออำนวยในการดำเนินกิจกรรมให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ในด้านที่หนึ่งในด้านของ ความมั่นคงนั้น ทุกครัวเรือนก็ได้มีการดำเนินการในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ในเรื่องของการปลูกผัก ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะครับทุกครัวเรือนที่เราจะเห็นได้ในวันนี้นะครับ ส่วนความมั่งคั่ง หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านแรกๆและระดับต้นๆที่มีสถาบันการเงินในเรื่องของการออมทั้งในเรื่องของกองทุนหมู่บ้าน ทั้งในเรื่องของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือด้านที่สามคือความยั่งยืนนั้น อย่างที่เรียนนะครับเนื่องจากบ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดแนวชายแดนไทยเมียนมามีสภาพพื้นที่ป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่มากก็มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้คนอยู่กับป่าให้คนได้รู้จักบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคุณภาพชีวิตและขณะเดียวกันเกิดความสมดุลรักษาระบบนิเวศทางธรรมชาติเอาไว้ ในส่วนของระดับตำบลนั้นก็ได้เสนอตำบลร่อนทองซึ่งทั้งตำบล นะครับเป็นตำบลที่ติดแนวชายแดนเป็นพื้นที่ต้นน้ำ ในเรื่องของความมั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืนก็ตำบลร่อนทองนี้เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของศูนย์จิตอาสาแล้วก็อีกอันนึงก็คือศูนย์แบ่งปันในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารซึ่งมีศูนย์เรียนรู้ต่างๆกระจายอยู่ทั่ว ตำบลร่อนทองเช่น ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโบราณบ้านสวน ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอยู่ดีมีสุขบ้าน ห้วยพลูหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลร่อนทองซึ่งได้ผ่านการประเมินไปตั้งแต่ปีที่แล้วและอีกหลายแห่งในเขตของตำบลร่อนทองนะครับก็ขออนุญาตได้นำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้กับท่านคณะกรรมการทุกท่านได้พิจารณากราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านครับสวัสดีครับ
คุณค่าทองเนื้อเก้าก็ตำบลผมนี่แหละครับ ผมนายมงคลสุประเสริฐกำนันตำบลร่อนทอง อดีต อาจมีทองมากมาย ปัจจุบันมีอาชีพสำคัญ คือเกษตรกรรม มีทุเรียนของลอย มียางพารา มีปาล์มน้ำมัน มีมะพร้าว มีสับปะรด ตำบลร่อนทองมีประชากรทั้งหมด เก้าพัน กว่าคน หนึ่งพัน กว่าครัวเรือน ที่นี่เป็นแผ่นดินชายแดน ผมใช้ความสามัคคีเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน ผมใช้ความรักความสามัคคีในการดูแลของตำบลร่อนทองครับผม
ที่ตรงนี้ครับเป็นที่อบรมของผู้นำจิตอาสา ที่ได้ยึดหลักยึดมั่นในชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และก็ หลัก สถาบันของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับทุกพระองค์ นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นศูนย์ผู้นำของการเปลี่ยนแปลงครับคือผู้นำต่างๆมาได้มาเรียนรู้ที่นี่และก็ได้ขยายโอกาสไปสร้างให้กับชุมชนของเขาในพื้นที่ของอำเภอบางสะพานทั้งแปดอำเภอครับคือผู้นำเหล่านี้ครับคือสามารถไป สร้างในเรื่องของสิ่งหนึ่งสร้างความมั่นคงทางด้านงาน แล้วก็ในสร้างในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วสร้างสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีครับเพราะว่าการเรียนรู้ที่นี่ในเรื่องของประชาเศรษฐกิจพอเพียงที่ผู้นำมาเรียนรู้ที่นี่ให้ขยายให้ไปกับชุมชน สังเกตที่ผ่านมาครับในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับคือที่นี่ครับ แล้วก็ผู้นำต่างๆที่นี่ไม่ไม่ค่อยได้มีปัญหาในเรื่องของในเรื่องของคือเรื่องกระทบ ต่างๆเพราะเราสามารถสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารได้แล้วก็ผู้นำเหล่านี้ก็สามารถให้ขยายให้กับตัวผลเครือข่ายได้มีการ ปฏิติประต่อการประสานงานกันอยู่ตลอดของระดับผู้นำเพราะว่าที่นี่คือเป็นศูนย์ในเรื่องเรียนรู้ในเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้ครับคือสามารถที่ว่าคือพื้นที่ของเทศบาลตำบลร่อนทองหรือว่าตำบลร่อนทองที่นี่หลายๆแบ่งขยายเขตให้กับหลายอำเภอผมคิดว่าเนี่ยครับคือสิ่งที่คิดว่าที่พัฒนาชุมชนได้นำมาสู่ให้นำให้กับผู้นำต่างๆได้เรียนรู้ต่างๆในเรื่องเหล่านี้ครับคือคิดว่ามันเป็นโอกาสแล้วก็มันเป็นอะไรที่ ที่ดีตอนนี้คือสามารถที่ว่าอยู่กันอย่างมีความสุขได้ในทั้งเนี่ยครับคือพื้นที่ของอำเภอบางสะพานจริงๆครับผมครับ นอกจากนี้ที่นี่ก็ยังเป็นศูนย์แบ่งปันครับคือไม่ว่าทางเรื่องเมื่อเรามีการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารแล้วเราปลูกทุกอย่างที่นี่ปลูกหลายๆพืชผักไม่ว่าทางด้านสมุนไพรเรายังมีให้เกิดการแบ่งปันในเขตของตำบลร่อนทองที่นี่ และก็ขยายกับ สมาชิกเครือข่ายของอำเภอบางสะพานครับคือทุกอย่างที่นี่ที่ปลูกไปแล้วบางครั้งคือเราคิดว่านี่ครับคือการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร แล้วก็บางอย่างคืออาศัยโดยการแบ่งปันการแลกเปลี่ยนเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเพราะว่าในพื้นที่ อาจจะว่าบริสุทธิ์เหมือนกัน แต่ว่าในไม่ว่าทางด้านสมุนไพรลดการซื้อลดการอะไรเนี่ยคือสามารถทุกอย่างที่เราได้สร้างมาเนี่ยครับคือที่นี่ครับคือเป็นศูนย์แบ่งปันอีกที่หนึ่งที่ว่า ผู้นำต่างๆมาที่นี่ได้เอามาไปแลกเปลี่ยนได้เอาไปเรียนรู้ได้เอาไปแจกจ่ายให้กับกลุ่มชาวบ้านหรือว่าในพื้นที่ของเขาครับ ครับนอกจากนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับที่เกิดขึ้นครับคือเราได้มีตลาดครับคือตัวอย่างเช่นที่นี่ครับคือศูนย์ที่เนี้ยเรามีตลาดของเราเองคือเป็นตลาดชุมชนตลาดที่พื้นที่เล็ก ๆ ที่ว่ามีการแบ่งปันให้กับชาวบ้านมาจับจ่ายซื้อขายในราคาที่เป็นกันเองเป็นพืชผักที่ปลอดภัยแต่ก็คือสามารถที่ว่าจับต้องได้ ก็เหมือนกับหมู่บ้านทั่วๆไปที่ผู้นำมาเรียนรู้ที่นี่ครับตอนนี้ปัจจุบันทุกหมู่บ้านของเขาเขาได้สร้างตลาดของเขาเองและมีการแลกเปลี่ยนกันเองบางครั้งไม่ถึงกับการซื้อขายแจกจ่าย แต่เป็นการแบ่งปันเหมือนว่าเป็นการ เขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนคือทุกคนต่างไม่มีค่าใช้จ่าย แต่เป็นการแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของ ความอาหารในเรื่องของคืออย่างนั้นมีกิ่งกาตะไคร้ที่เขาปลูกเขาสามารถแลกเปลี่ยนกันได้แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับคือสามารถที่ว่าสร้างความมั่นคงให้กับหรือว่าสร้างความสุขให้กับชุมชนหมู่บ้านของเขา ได้อย่างยั่งยืนครับผมครับ
บ้านวังน้ำเขียว เป็นหมู่บ้านชายแดน ห่างจากชายแดน หก กิโลเมตร จัดตั้งหมู่บ้านเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ด้วยสภาพพื้นที่เป็นหมู่บ้านชายแดน ทำให้ชาวบ้านวังน้ำเขียวส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และทุกครัวเรือนปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน เพราะมีการทำบัญชีครัวเรือน จึงทำให้ทราบค่าใช้จ่ายที่ควรลดลง วังน้ำเขียวมีการบริหารจัดการผ่านคณะกรรมการหมู่บ้าน มีสถาบันการเงิน สนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนมีการออม รวมถึงบริหารจัดการในเรื่องต่างๆ อาศัยมติจากที่ประชุมหมู่บ้านเป็นหลัก นำไปสู่การพัฒนาหมู่บ้านที่ยั่งยืนทุกมิติ
คือได้น้ำน้ำกินน้ำชายแล้วก็น้ำใจก็มันภาคภูมิใจไงเนี่ยได้เท่าไรไม่รู้แต่ว่าเป็นเงินนะผมไม่ไม่มีเงินนะว่าแต่ความภาคภูมิใจเนี่ยมันมัน มันเนื้อเนื้อเงินไหม อ่ะ ทุกใจครับ อ่าทุกใจ ทฤษฎีไม่นี่ทำในสมัยที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็อยากให้ทำอะ แล้วก็ทำต่อเนื่องเลยมา ตั้งแต่มาอยู่ที่นี้กับผู้ใหญ่ฐานผู้ใหญ่ผมก็ทำตลอดมา เป็นก็เป็นสิบปีแล้วระยะเวลานะผู้ใหญ่นะที่ว่าเราก็อยู่กันมาเป็นสิบปี เป็นต้นยางพารา เป็นต้นยางพาราทีนี้ก็ผมก็เอามือเอาพวกไรนาต้นผสมมาเติม ตัดยางออกไปบางส่วน ขุดบ่อบางแล้วก็ เลี้ยงปลาบางทำสวนครัวบางแบบเนี้ย ก็ตามแนวพระดำริครับ ตามแนวพระดำริอยู่แล้วเราก็ควังอยู่ตลอดนั่นแหละแต่ควังแต่ไม่ได้ทำสักทีนี่ว่าพระราชดำรินี่มันไม่ไม่ได้ปฏิบัตินี่ นั่นเนี่ยลองทำแล้วก็ตัดสินใจลองทำมาจนถึงทุกวันนี้ก็ก็ทำอย่างมี ด้วยแรงนะด้วยแรงศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่น ว่าที่เราทำนี่คือทางถูกแหละ
ก่อนนี้เคยไปอยู่ที่ที่อื่นมา มาอยู่ที่นี่สามสิบกว่าปีแล้ว ก็รู้สึกว่ามันอบอุ่น ธรรมชาติมันดีทำอะไรก็งาม ก็ปกติแล้วเป็นคนที่ไม่เคยได้ทำเกษตรมาก่อน พ่อแม่ก็ไม่เคยเป็นเกษตร แล้วก็มาได้จุดประกายเรื่องสละอินโด มาดูตามใน YouTube แล้ว เขาบอกว่าต้นหนึ่งอะ ถ้ามีลูกแล้วนะ จะได้ต้นผลนะต้นละห้าร้อยมันจูงใจ ครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ ร้อยกว่าต้นทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับร้อยกว่าต้น เก็บได้หมดทุกต้นผลผลิต แต่ก็ตัวผู้ตัวเมียนั่น ก็ต้องอยู่พร้อมๆกันเหมือนๆกันเท่าๆกัน คือก็อยู่ได้ตาม อันนี้ยิ่งปลามะพร้าวก็ยิ่งชอบ ปลาทุเรียนยิ่งดี ยิ่งสละเลยแต่งปลายางก็ก็ได้ผลครับได้ผลดีครับ ครับปลูกผสมผสานกันหลายๆอย่าง คือผมเป็นคนที่ว่าอะไร จำไม่ค่อยได้นะนึกอยากจะปลูกอะไรก็ปลูก ต้นละห้าต้นสิบต้นผมก็ปลูกผมก็ปลูกกัน ที่ทุก ตารางนิ้วเนี่ยผมปลูกผักก่อนจะปลูกของใหญ่ ปลูกผักปลูกถั่ว ทุกทุกแห่งครับ ยึดติดในหลวง แต่บอกให้ให้พอเพียง <laughs> แต่ก็ภูมิใจครับภูมิใจที่ทั้ง อำเภอได้เข้ามาดูแล <laughs> ครับส่วนช่วงโควิดนั่นเขาก็จะมาช่วยเหลือให้พื้นที่ผมเนี่ยเอาพื้นที่ผมเป็น ที่ที่ ที่ที่ตั้ง แล้วก็เขาก็จะมาช่วยกันแต่ละหมู่บ้านนะมาช่วยปลูก ช่วยหว่านเม็ดผักอะไรพวกนี้ครับ หมู่บ้านละสี่คน สตรีกลุ่มสตรี
กิจกรรมในกลุ่มก็คือการทำน้ำพริกแกง เฉพาะคนที่มาทำน้ำพริกแกงก็เป็นเรียกว่าฝ่ายผลิต ส่วนสมาชิกจะลงหุ้นไว้ แล้วก็แนะนำให้สมาชิกปลูกข่าตะไคร้มาส่งในกลุ่มเพื่อเป็นรายได้เสริมในครัวเรือน วัตถุดิบแห้งเราจะสั่งจาก พ่อค้าคนกลางข้างนอก เพราะว่าเราไม่สามารถปลูกได้ ค่ะ น้ำพริกแกงก็ เราจะทำตามออเดอร์ที่เข้ามาถ้าถ้างวดไหนออเดอร์เข้าเยอะอาทิตย์เราก็จะปั่นสองครั้ง ถ้าเข้าน้อยเราปั่นหนึ่งครั้ง คณะกรรมการฝ่ายการตลาดก็มีมีสองคนมีประธานรองประธาน ขายตลาดนัดหมู่บ้านใกล้เคียงในหมู่บ้านแล้วก็ขายปลีกขายส่ง ค่ะ มีสวัสดิการเรามีกลุ่มฌาปนกิจสำหรับ สมาชิก ส่วนอีกกลุ่มเราก็จะมีกลุ่มดอกไม้หน้าศพค่ะกลุ่มดอกไม้หน้าศพนี่ก็เราจะคิดแบบเพื่อนช่วยเพื่อนถ้าในกรณีเป็นสมาชิกเราก็จะคิดแค่ สามพัน บาทถ้าไม่ใช่สมาชิกหรือคนในพื้นที่บ้านเราก็ สามพันห้าร้อย บาท ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มย่อยกลุ่มทำไม้กวาดก้านมะพร้าวนะคะก็อันนี้เขาให้เขาไปทำส่วนตัวเราก็ไม่ได้ให้ดึงเงินของเขามาเข้ากลุ่มเพราะว่ามันก็รายได้เขาก็น้อยอยู่แล้วแต่เราก็ภูมิใจที่ที่เขาสามารถทำผลผลิตจากในสวนของเขา ขยะให้เป็นมูลค่าเพิ่มสมาชิกของกลุ่มเราก็จะจะแนะนำให้เขาปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ไว้ไว้ไว้กินไว้ทานเองแล้วก็ ในส่วนนี้ก็ แนะนำให้ทำปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำชีวภาพจากเศษอาหารในครัวเรือนแล้วก็รู้จักแยกขยะ โดยการนำของป้าน้องเป็นประธานกลุ่มขยะด้วยก็ไปแนะนำเขา มีการแบ่งปันขายในราคาย่อมเยาแล้วก็ทำให้คนชุมชนน่ะได้กินผักปลอดสารค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็ป้าน้องก็จะชักชวนคนในชุมชนไปออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยที่รพสตที่อนามัยค่ะร่วมกับอสม ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เราก็ชวนกันไปจันทร์พุธศุกร์ ใครว่างก็ไปค่ะไปออกกำลังกาย แล้วก็เรายัง <coughs> มีการจัดตั้งชมรมผู้สูงอายุด้วยร่วมกับรพสตเป็นพี่เลี้ยงให้เรากับอสมเราชักชวนคนในชุมชนมาเข้ากลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อนเป็นศพละร้อยถ้ามีกรณีเสียชีวิตเราก็เก็บเงินแล้วก็ไปร่วมด้วยช่วยกัน อันนี้คือคือสวัสดิการที่เราจัดขึ้นในในหมู่บ้านของเรา ค่ะเป็นการช่วยเหลือคนในชุมชน ในทุกด้าน ค่ะ